ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับพอกันดีก็เด้อเฮามื้อนี้นะครับ เวลาครับมื้อนี้ก็เวลาออกมาทาง ลานยางจันรุ่งว่าซั่นนะครับบ้านโคกกลางนะครับตำบลสีชมพูอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬเฮานี่ล่ะพี่น้องนะครับ นะครับก็ขอขอบคุณทาง เอฟ ซี ทาง พี่น้องกองปลายเบิดสุผู้ทุกคนผู้ติดตามทาง ช่องอดุลดวงทองมานะครับช่อง YouTube นะครับ เพราะว่าที่ทางแฟนเพจ Facebook เฮานะครับ วันนี้ออกมาตาเช้านะครับ ยังบ่ทันเพิ่นอยู่มาตาเช้าเพิ่นมาเอาตาเช้าพี่น้อง กลุ่มจันลุงเพิ่นรวบรวมยางมานะครับ ตั้งเมื่อวานนี่นะครับ มีสมาชิกเพิ่นเอาขี้ยางเข้ามาประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าคนนี่ล่ะพี่น้อง ครับ มีขี้ยางอยู่ประมาณพัน เกือบสิพันร้อยถุงละพี่น้องเป็นถุงแบบนี้เนาะ คำนวณเวลาประมาณ นาทีเก้าสิบห้าร้อยพุ่นละตันนะครับเก้าสิบตัน ห้าร้อยตันนะครับ เพิ่นก็ได้ราคาดีพี่น้องยี่สิบแปดบาทแปดสิบ ส่งหยิบ หมานกันสุปูสุคนอยู่ ผมซ่อมเบิ่งอยู่นี่ ไป ยางรอเบิ่ง ถุงยางเพิ่นนะครับเต็มทีบอยู่ พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเบิ่งถุงขี้ยางแล้วเนี่ย สิแล้วบ่เนาะมื้อนี้เนาะฮอดค่ำนี่เนาะหลายซะเนาะ สิบ่ได้เปลี่ยน พนักงานขึ้นซะบ่เนาะ พี่น้องก็อย่าฟ้าวขี้ขามเด้อพี่น้องเด้อ ไล่ไปเรื่อยๆแล้วว่าสิบทสรุปแล้ว สิเป็นเงิน อยู่ประมาณจักล้านนะครับประมาณบ่ต่ำกว่าสามล้านหรอกผมว่าอยู่นี่ นะครับขี้ยางก็แปดร้อยตันเนาะนะครับราคาก็ยี่สิบแปดบาทแปดสิบพี่น้อง ไปไล่กันไปเรื่อยพี่น้องเพิ่นกำลังทยอยเอาขึ้นไปเรื่อยๆ โอ้แผนกแผนกกันย่านเชื้อโรคกำลังข่าวโควิดกันทั้งหลัง <laughs> ทั้งหลังค่ายพี่น้อง พอก็มาเอง นะครับเดี๋ยวจะหามุมบ่ถึกเสียง ตะเวนซองเนาะพี่น้องเด้อ เบิ่งมุมใหม่ หาพี่น้องเบิ่งอีกมุมนึงเนาะยาวมาพี่เด้พี่น้องเด้อพุ่น มาพี่ละ เพิ่นหัวหน้าใหญ่เพิ่นกำลังฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อโควิดอยู่ ร้อยกว่าตันอยู่แล้วล่ะครับอืมประมาณ ตัวละ ยี่สิบแปดบาทก็ดิ สองล้านแปดยังนี่แล้วละไปแห่สามล้านพุ่นละพี่น้อง โอ้อ่อนซ้อนน้ำทางสมาชิกเจ้าสวนเพิ่นนะครับ เพิ่นหมานแล้วมื้อนี้ นะครับรถ พ่วงก็มาล่อไว้สองคันแล้วบ่พอนะครับอยู่บ่เบิดนะครับต้องมาอีก คันสองคันพุ่นละ ไปติดตามเด้อพี่น้องเอ้ยฮอดบทสรุปก่อนเขาจะสรุปยอดให้สู่ฟังครับ เด้อพี่น้องป้ายราคาเพิ่น ติดไว้ละยี่สิบแปดบาทแปดสิบสตางค์เนาะพี่น้อง เออเพิ่นมีบริการน้ำดื่มกับบอกกาแฟเด้อพี่น้องทั้งที่ครบเบิดละ กำลัง จัดแจงเฮ็ดได้กินง่ายละช่วงนี้เช้าอยู่ อันนี้เป็นห้อง แคชเชียร์เด้อพี่น้องเสมือนตาเพิ่นอยู่มาไล่เงินไล่ทองจ่ายกันอยู่นี่ละ ครบวงจรละ ครับช่วงนี้ดึกกันแตะเช้าเลยพี่น้องเนาะอืมแตะเช้าเลยมันสิอย่างหลายมันสิบ่แล้วนะครับ อัดแตะเช้าเลย กินของง่ายไปเนาะทีมงาน
เจ้าก็อยู่น้ำคอยจนแล้วคนเด้อ
ครับครับครับ เดี๋ยวจะ ขออนุญาตไปทางคุณจักแป๊บหนึ่งก็อีกมาใหม่นะครับ อ่ะไกลๆจักหน่อยนะครับวันนี้ก็สั่ง ข้อมูล แต่ละเจ้าแต่ละเจ้า
ไม่สดแล้ว
บ่ครับบ่ครับตัดต่ออยู่
สองถุงประกายแก้วหนึ่ง
เอาแต่ซอสเด็ดๆบ่ล่มล่มปิ้นท้องใช่บ่
ครับ ว่าเป็นเรื่องเป็นเล่าอยู่
ตั้งเอาหลายบ่ ฮะ ตั้งเอาหลายบ่ เก็บคำเราตั้งเอาหลายเนาะ
เก้าตันแล้ว สองหนึ่งหนึ่ง ตัดบิน
พี่พี่พี่บอกเขาบอกไงเด้อ
นิ้ว นิ้วสิบเอ็ดถุง สิบเอ็ดถุง
มากินมาสิ
สิบเอ็ดสอบ หกห้าหกห้า
เอาบัวครับ
จะไม่ยกอย่างเดียว เมื่อนี้ เมื่อนี้ได้เมื่อนี้ได้ได้ได้ทีมดีขึ้นมาตรฐาน
เฮ้ยจะน้องนะครับ
พ่วงพ่วงพ่วงสองหรือสามนี่เฮียยันพ่วงสองหรือสาม
พ่วงพ่วงที่สามแล้วครับ
พ่วงที่สามเนาะ พ่วงสามมาเด้อพี่น้อง นี่แหละ ตัวตัวตัวท้ายมันเต็มแล้วจอดตายเลยเดี๋ยวจะตัวแม่มัน
พ่วงสามครับพ่วงสามครับทีมงานมาตรฐาน ดอนบอยซิตี้
ของแท้
เตรียมอึดอัดครับ ทีมห้าง
ทีมอึดอัด
ทีมสออึดอัด
โอ้ซื้อไม่มวนเดี๋ยวซอยอึดอัดว่าท่านว่า
หกโมงต้องหกโมงครึ่งออก
สามเก้าสาม ตัดบิน แม่นสามเก้าสาม
เทียมเทียมนี่ปกติเทียมอื่นหนาสร้างขึ้นหกเทียมนี่ขึ้นสามคนหนาสร้าง
พวงที่สามกำลังเต็มแล้วพี่น้องยังเหลือหลายอยู่คนยังได้พวงกลัวๆพุ่นละ ยังหลายครับกันละ อยากได้ช็อตเด็ดด้วยกันจากฟ้าลมจากมัดอยู่ กำลังหลากเลยพี่น้อง
หกศูนย์
ปลาสอบไอ้
พลิกไปพลิกไป พลิกไปหาหมูน้ำ
กินออกไปให้บ่
นี่อยู่เฮ็ดอยู่ในบ้านอยู่
เพิ่นโอ้แสดงว่าเพิ่นเลยอยากกินสมก่อน
เออ
เพิ่นโทรมาหาหนูเหรอบางยาเนี่ย
นะครับแผนกย่านเมื่อย่านหิวก็กำลังจัดการ ของแซ่บอีสานพี่น้อง คงละ ก็เหลือหลายพี่น้องเนาะ อย่างกันยังหลายอยู่ท่านนี่ว่าสิสิแล้วดอก พี่น้องป้องไปก็มาถ่าสั่งอย่างสั่งหยังรอรับเงินกันเต็มอยู่
ให้ยืมมีดอก
คอยติดตามเด้อพี่น้องเอ้ยสิได้จักตันเนาะสิได้เงินหมดหลายปานใดเนาะเฒ่าแก่นี่ เป่าเบาวิวไปบ่มื้อนี้นะครับ อ่าไปละประธานในฮอดชิวก็นั่งเล่นคุยโซกันไปล่ะพี่น้อง
สั้นแล้ว
แน่เสียงแน่แน่
เออ นั่งโซกันเล่นไปละ
อ้ายข่อยเลยสิเห็น
ถ้า ถ้ากำลังสิฮอดชิว
ข่อยบ่ย่านอ้ายข่อย
นั่นนั่นเอาตีนส่งแน่แน่นะกล้องแน่นะ
ว่าเฮ็ดนั่น อันเดียวก็ยอดไหลสูงแท้ตีไปเบิ่งนั่น <laughs> มีของแถมมาพร้อมเจ้านี่ติ <laughs> ยอดเบิ่งก็ลอนเขาลอนเขาดิติ
คือไหลตำแท้ติ
เอออยู่ดี
บ่แม่นได้บ่แม่นได้สูงย้อนหยังได้เนาะตีนส่ง
เออ
ครับพี่น้องเขาจะ มองรถตะไคร้จักน้อยนะครับแผนกแคชเชียร์นะครับเพิ่งกำลัง ว่าสมาชิก ขายขี้ยางมาแล้วก็น้ำหนักได้เท่าไรเท่าไรก็จะมารวมอยู่นี่ละพี่น้อง <laughs> เพิ่นก็จะมาไล่เงินไล่ทองให้กันละบัดนี้ พอสั่งแล้วก็รับเงินรับทองก็จะได้กลับบ้านกลับซองไปแล้วพี่น้องเลย
เจ้าเกี่ยวขอหน้าบ้านอื่นหาเจ้าไปเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกจะฟังอยู่ นะครับพี่น้องนะทั้งนี้โอ้แผนกเสมียนตา ว่าเสมียนรถละทั้งนี้ทั้งแคชเชียร์ละแผนก รวบรวมข้อมูลต่างๆอยู่ในนี่ละ อืม บ้านไทยคลิปห้องก็จะมา หาเพิ่นนี่เราพี่น้องว่าขายขี้ยางมื้อนี้ได้จักตันน้อมื้อนี้ รวมแล้วเป็นเงินเท่าใดนะครับก็สิมาหาเพิ่นนี่แหละ นะครับ ขอติดตามเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าฟ้าวกดข้ามกันแล้วกัน คอยเบิ่งนำกันว่าอย่างหลายๆนี่เพิ่นสิได้จักตันกันมื้อนี้ คำนวณคร่าวๆมื้อเช้าว่าประมาณจักร้อยตันนี่ล่ะเงินประมาณสามล้านกว่าๆนี่ล่ะ บทสรุปแล้วสิได้เท่าใดก็ค่อยสิมาสรุปสู่ฟังช่วงบรรทายคลิปเฮา ช่วงนี้บ่ทันได้บรรทายเด้อพี่น้องอย่าฟ้าวกดข้าม ครับพี่น้องสมาชิกเป็นมาเอาขี้ยางมาขายก็ นับเงินนับทองนะครับให้ลงตัวเด้อพี่น้องทุกคนนะครับ ครบแล้วค่อยออกจากพื้นที่ มันเกินก็คืนเพิ่นนะครับบ่พอก็ขอเติมนะพี่น้อง <laughs> ทุกคนอยู่ร่วมกันให้มันได้พี่น้อง ทุกคนอย่าเอาเปรียบกันนะครับ ดีใจนำผู้บนผู้บนโชคคนหมาน นับบ่บาทไปบ่ไหวแล้วพี่น้องมันเป็นชั่วโมงแล้วนับเงินอยู่นี่
โอ้ยอย่างนู้นคนอ้วนสุขีเก่าเนาะฮะ
ครับหลังจาก รอกันมาแต่เช้านะครับจนบ่ายค่อยแล้วล่ะพี่น้อง อย่างหลายเสียเหลือเกิน ขนอยู่ไวไว้ก็แล้วก็บ่เป็นนะครับ ทางทีมงานก็แขนลอยขาลอยไปแล้วแต่ว่าสู้นะครับบ่เบิดบ่เศร้า <laughs> บ่เบิดบ่เศร้าพี่น้อง จอเข้ามาแล้วล่ะ ใกล้สิสรุปยอดแล้วล่ะพี่น้อง ค่อยกันไปเรื่อยๆเฮา เดี๋ยวจะบ่กี่แก้วนะเดี๋ยวบ่กี่แก้วดอก
เก้าครึ่งเลย
เหลือบ่หลายเหลือบ่หลายครับพี่น้องก็ติดตาม บทสรุป
สองครึ่งสองครึ่งนี่แหละ
ครับพี่น้องช่วงนี้ก็ อีกขอนห้อมมาแล้วละ เหลืออยู่เจ้าสองเจ้าสุดท้ายแล้วล่ะนี่ รถก็จะเต็มแล้วพี่น้อง ขอบคุณทั้งสองอึดอัดนะครับทีมงานขึ้นขี่ยางเจ้านะครับ
เออเป็นนาลาด
ทั้งดอนปอด้วยเนาะ
เป็นนาลาดปูนแน่เด้อเป็นนาเด้อ
นะครับทีมงานทั้งพุละทั้งวัดดอนปอเนาะพี่น้อง
เห็นว่าหุ่นน่ะ
ครับ
เป็นนาลาดปูนนี่นะ
ครับเดี๋ยวค่อยเป็นค่อยไปนะครับค่อยเป็นค่อยไป
ลาดเนาะทำดากันนี่ละ
แข็งแกร่งพี่น้องแข็งแกร่งขนาดเลย ซื้อซื้อบ่เป็นตาแข็งแกร่งเอาตอนดึกแต่เช้ามาจนบ่าย <laughs> เกือบค่ำพี่น้อง สุดยอดละสุดยอด
เจ้ากระทายรูปหน้าแต่ละคนเนี่ยคนงานอะ
เดี๋ยวดิ หนึ่งเก้าเจ็ดลบสาม
ใกล้แล้วพี่น้องนี่เจ้าหนึ่งนะครับ จะได้สรุปยอดละต่อไปนะครับ
รายงานตัวเนี่ยหาซื้อซื้อหยังบอก
นี่คือพระเอกบ้านหนองไห้ซื้อยอด
บอกเนี่ยแต่ละคนเปิดเบิ่งแบบนี้
บอกเปิดแล้วก็เบิ่งเด้อเถาข่อยก็ทุกข์ก็ยากเดี๋ยวเบิ่งเด้อติ
กุ้งสามถุง สุดท้าย
เดี๋ยวเราวันนี้ครับ
บอกสิไปขึ้นของมันทุกพิมพ์ต่ออยู่นี่สามสิบกว่า
สองห้าหก สองห้าหกจบ
ครับก็ถือว่าเป็นเจ้าสุดท้ายแล้วนะพี่น้องเนาะ เอ้ยบ่ดีเลยพี่น้อง ประมาณสามสามพวง สามพวงครึ่งนะครับกับอีกสิบล้อคันหนึงนะครับเป็นสามพวงครึ่ง สูสีแล้วครับสูสี ที่เขาร้อยตันพุ่นละ อังกฤษแล้วก็แปดสิบเก้าสิบขึ้นละ คอยไปเช็คบินกันนะครับ ช่วงคลิปท้ายคลิปนะครับพี่น้อง ขอบคุณทั้งเสาอึดอาดทั้งดอนปอพี่น้องนะครับสุดยอดเลยมื้อนี้ สุดยอดเลยมื้อนี้นะครับ ทำงานเต็มที่นะครับ ครับพี่น้องช่วงนี้ก็ถึงบรรทัดของคลิปเด้อพี่น้องเด้อ นะครับบทสรุปออกมานะพี่น้องเด้อทั้ง กลุ่มล้านยางของกันจันรุ่งนะครับของบ้านโคกกลาง ตำบลสีชมพูอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬที่เฮานะครับ ยอดขี้ยางร่วมกันมื้อนี้นะครับ แปดสิบเก้าตันสี่ร้อยสามสิบห้ากิโลนะครับ เป็นจำนวนเงินก็ สองล้านหกนะครับพี่น้อง ราคาเพิ่นก็ ตั้งหน้าร้านไว้ยี่สิบแปดบาทแปดสิบนะครับพี่น้อง โอ้ดีใจน้ำเพิ่น เงินหลั่งไหลเข้าหมู่บ้านเฮานะครับก็ดีใจน้ำนะครับ เสียเด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่บ้านนี้ นะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ
กดไลค์กดแชร์ subscribe